ใครตอบได้ยกมือ บวกลบได้ คือสมมุติว่าอายุ 15 แล้วบอก 16 หรือ 15 แล้วบอก 14 อย่างนี้ได้ แต่ถ้าใครที่ถูกเป๊ะคนนั้นจะได้รางวัล ไม่ได้
ไม่ได้
อย่าช้าอย่าช้า
อนุญาตให้เดา
หนึ่ง สอง สอง สามหมดโอกาส
ไม่มีใครรู้เลย
โอเค คุณตาแฉ่งเฉลยค่ะ
ผมรู้อ่ะเฉลย
บอก65จะได้รางวัลใหญ่กว่า
40ค่ะ40สวัสดีค่ะ
ผมชื่อตาแฉ่ง อายุ 85 ครับ
86เอาแล้วภรรยาเถียงกันแล้วเดี๋ยวก่อน
85
ตอบผิดเสียสตังค์
อ่ะคนต่อไปใครทายถูกบ้าง